สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดลุมโต๊ะนะครับ มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านนะครับ อยู่กับผม Byalexjardel นะครับ วันนี้นะครับก็ เป็นหนึ่งวันนะครับที่จะมีฟุตบอลนะครับรายการถ้วยที่ใหญ่ที่สุดนะครับในยุโรปคือยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับ รอบ น็อกเอาท์นะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็จะมีลงการ มีลงทำการแข่งขันนะครับสองคู่นะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ เป็นทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับหรือเปแอสเชนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับนัดที่แล้วนะครับเล่นที่บ้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ปรากฏว่าดอร์ทมุนด์เอาชนะไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้พบกันมาทั้งหมดสามครั้งนะครับ ก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับชนะหนึ่งและอีกสองครั้งเป็นการเสมอกันนะครับ เราไปดูความพร้อมของน้องหวังเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ผลงานนะครับ ห้านัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็เก็บชัยชนะได้สามนะครับ เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนัดที่แพ้ก็เป็นการแพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะได้รวดนะครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ นัดนี้นะครับต้องออกไปเยือนนะครับด้วยสภาพความพร้อมที่ค่อนข้างจะลงตัวนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับ วันนี้นะครับผมดูนะครับจากรายผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผมมองผมยังเชื่อนะครับเรทอัตราการต่อรองที่เปิดมาเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดมาครึ่งครบลูกนะครับ เหมือนเป็นใจให้ปารีสเหลือเกินนะครับผมมองว่านัดนี้นะครับปารีสน่าจะ บุกพับสนามนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะออกมาได้ไม่ยากนะครับ เล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลนะครับรวมไปถึงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเกมเยือนยังทำได้ไม่ดีพอนะครับผมเชื่อนะครับ ว่าปารีสนะครับน่าจะเบียดเก็บชัยชนะ เหนือเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ให้อยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้เลยนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ จะเปิดบ้านแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับ เรทอัตราการต่อรองวันนี้นะครับอยู่ที่ลิเวอร์พูลหนึ่งลูกนะครับนัดแรกที่ทั้งสองทีมพบกันในบ้านแอตเลติโกมาดริดนะครับปรากฏว่า ทีมตราหมีนะครับก็เก็บชัยชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเรียกว่ากำความได้เปรียบนะครับแล้วก็โอกาสที่จะเข้ารอบต่อไป นะครับ แอตเลติโกมาดริดกับลิเวอร์พูลนะครับเจอกันห้านัดหลังสุดนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับทำได้ดีกว่าเก็บชัยชนะไปสามนัดนะครับส่วนลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้หนึ่งนัดนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดในสนามกลางนะครับ นัดล่าสุดก็เป็นแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านนะครับทุบเอาชนะหงแดงไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับห้า ทางด้านเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะได้สองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านทุบเอาชนะบอร์นมัธไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เรียกว่ามีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงนะครับในฤดูกาลนี้นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับห้านัดหลังสุดยังไม่เคยแพ้ใครนะครับก็เก็บชัยชนะได้สองเสมอสามนะครับ ความคาดว่าจะเป็นของเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลต้องใส่ทุกอย่างนะครับแล้วก็มีความมั่นใจนะครับจากฤดูกาลที่แล้วที่พลิกเอาชนะบาร์เซโลนาผ่านเข้ารอบไปได้นะครับ วันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับสำหรับสาวกเดอะค็อปนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับ ทางด้าน แอตเลติโกมาดริดนะครับหรือทีมตราหมีของซิเมโอเน่นะครับน่าจะมาแพ็กเกมรับต่ำนะครับ ใช้เกมรับ สองถึงสาม ชั้นเช่นเคยนะครับมีผู้เล่นในแนวรับอยู่ถึงห้า อ่า หกถึงเจ็ดคนนะครับเหมือนในนัดแรกที่เจอกันนะครับ ผมมองว่าวันนี้นะครับอยู่ที่แผงกองหน้านะครับแล้วก็เกมรุกลิเวอร์พูลนะครับจะทำได้หรือไม่นะครับ แต่รูปเกมน่าจะออกมาแบบที่ว่าลิเวอร์พูล one way นะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับผมเชื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลจะผ่านเข้ารอบนี้ไปได้ไม่ยากนะครับ น่าจะ ถ้ามีสกอร์นะครับในครึ่งแรกน่าจะไหลนะครับคู่นี้ยังเชื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลจะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับอยู่หงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับเรทอัตราแค่ลูกเดียวนะครับ วันนี้ให้ไปสองคู่นะครับ อยู่ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็อยู่ต่อหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ทีเด็ดล้มโต๊ะมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านสวัสดีครับ